สากลของสมาชิก ดำเนินงานโดยสมาชิกและเพื่อสมาชิก มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ระหว่างองค์การเกษตรกรในอนาคต ทั้งในและต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอ ฝึกฝนความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ ฝึกคุณลักษณะการเป็นผู้นำที่ดี ส่งเสริมการมีคุณธรรม ความเป็นพลเมืองดี ให้แก่สมาชิกขององค์การ โดยมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับกระบวนการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาอาชีวะเกษตรในสถานการณ์จริง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่หลากหลาย หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม การจัดประชุมภายใต้สถานการณ์โควิด -19 โดยมีภาคเหนือรวม 12 สถานศึกษา เป็นเจ้าภาพลดจำนวนผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ 50 คน ลดจำนวนผู้การประกวดการแสดงสิ่งประดิษฐ์นี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอกราบ
ซึ่งนับเป็นประโยชน์เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกรุณารับเป็นองค์อุปถัมภ์แล้วก็ท่านก็เสด็จทุกปีเป็นระยะเวลานับสิบสิบปี มาแล้วเน้นตั้งใจมาเพื่อที่จะมาชื่นชม มาให้กำลังใจ กับ คณะกรรมการโดยเฉพาะน้องๆกรรมการอกท ทั้งหมดและคณะกรรมการจัดงาน ใจเรื่องคติพจน์ ที่นักเรียนทุกๆคนที่จะต้องยึดถือเป็นปฏิบัติ ดำเนินการมาตลอด แล้วก็ท่านประธานได้กรุณาเล่าถึงว่าการจัดงานในช่วง New Normal นี้ จะต้องจัดแบ่งเป็นระยะระยะทั้งออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็จัดล่วงหน้าจัดอะไรต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามกติกา ของการจัดงานประทับใจในโลกยุคใหม่ ให้สามารถที่จะให้เรานำความรู้ประสบการณ์และการเป็นสมาชิกอกท ออกไป เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ทันสมัยการช่วยให้การพัฒนาอาชีพทางด้านการเกษตรของชาติเจริญก้าวหน้าต่อไปด้วย
ปฏิพงศ์ นางสาวทิพากรทรัพย์แย้มเหรัญญิก จอมคำเลขานุการ พิตาแซ่เกอร์ผู้สื่อข่าว นายวุฒินันท์แสงอ้าย หน่วยอกทดีเด่นประจำปีได้แก่ หน่วยเชียงใหม่ หน่วยที่ผ่านการประเมินตามระเบียบ
ลำดับต่อไปจะเป็นการเปิดประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ขององค์การเกษตรกรในแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภาคเหนือ ขอให้สมาชิกทุกท่านอยู่ในความสงบและตั้งใจร่วมปฏิบัติกิจกรรมเพื่อความสำเร็จของพวกเราครับ
ขอบคุณครับรองนายก กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ สวัสดีสมาชิกอกททุกท่าน ในนามอกทภาคเหนือขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ ผู้มีเกียรติและสมาชิกทุกท่านครับ ในโอกาสนี้ที่เรามาประชุมพร้อมกันในวันนี้ ผมขอให้คณะกรรมการดำเนินงานและครูที่ปรึกษาอกทภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2564 แนะนำตัวเองเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้รู้จักก่อนการดำเนินกิจกรรมขององค์การขอเรียนเชิญครับ
สมาชิกดีเด่นทั้ง 5 คนอีกครั้งหนึ่งครับ ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญนายกองค์การ
ติมาพร ทรัพย์แย้ม หน่วยสุโขทัย นางสาวอมรทิพย์ แสงทิพย์ทินกร หน่วยเชียงใหม่
ขอบคุณครับ
น้องเสรียมลือนามทั่วเขตคามหูจักดี